สวัสดีค่ะ รับชมรายการ We Are Soldier รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพ เพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์และประชาชน วันนี้กับดิฉันกนณัฐ พรนิพัฒน์กุลค่ะ กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากโรงเรียนกิจการพลเรือน กรมกิจการพลเรือนทหารบกค่ะ พลเอกวิสันติ สาสีดา กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ให้การต้อนรับคณาจารย์และผู้เข้ารับการอบรม หลักสูตรนายทหารประชาสัมพันธ์รุ่นที่ 41 โดยมีนายทหารสัญญาบัตรโรงเรียนกิจการพลเรือน กรมกิจการพลเรือนทหารบก ชั้นยศร้อยตรีถึงพันโทจำนวน 45 นาย ได้รับฟังบรรยายกระบวนการผลิตรายการข่าว จากรองผู้อำนวยการฝ่ายข่าว รวมทั้งเข้าชมห้องสตูดิโอ ชมการปฏิบัติงานของกองบรรณาธิการข่าวรายการ We Are Soldier พร้อมชมการบันทึกเทปรายการพยากรณ์อากาศ และทันข่าวต้นชั่วโมงอีกด้วย โอกาสนี้คณาจารย์โรงเรียนกิจการพลเรือน กรมกิจการพลเรือนทหารบกพร้อมคณะ ได้ร่วมบันทึกภาพ มอบของที่ระลึกพร้อมกล่าวขอบคุณในความอนุเคราะห์ ที่กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ที่ให้การสนับสนุนคณาจารย์และผู้เข้ารับการอบรม ได้เข้าเยี่ยมชมและศึกษาดูงานสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกในครั้งนี้ กองทัพภาคที่ 2 มอบทุนการศึกษาให้กับบุตรของข้าราชการและลูกจ้างภายในกองทัพภาคที่ 2 เพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครองค่ะ พลโทสวราแสงผลแม่ทัพภาคที่ 2 เป็นประธานมอบทุนการศึกษาให้กับบุตรข้าราชการ พนักงานราชการและลูกจ้างภายในกองทัพภาคที่ 2 ประจำปี 2566 ซึ่งมีบุตรหลานกำลังพลที่มีผลการเรียนดี และมีความประพฤติเรียบร้อย เข้ารับทุนการศึกษารวม 520 ทุน เพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับครอบครัวของกำลังพล โอกาสนี้แม่ทัพภาคที่ 2 ได้กล่าวให้โอวาทแก่ผู้ที่ได้รับทุนการศึกษา ขอให้นำทุนการศึกษาเป็นค่าใช้จ่ายให้เกิดประโยชน์สูงสุด และขอให้ทุกคนประพฤติปฏิบัติตนเป็นเด็กดี เชื่อฟังพ่อแม่ผู้ปกครอง ละเว้นการประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ไม่ดีทั้งปวง และขอให้มุ่งมั่นตั้งใจศึกษาเล่าเรียนอย่างจริงจัง เพื่อนำความรู้ไปประกอบอาชีพ และพัฒนาประเทศชาติในวันข้างหน้า แม่ทัพภาคที่ 4 นะคะ ได้มอบรางวัลให้กับผู้ชนะเลิศการประกวด ซุ้มประตู ปีตู คีรบาล และการประกวดแต่งกายชุดมาลายูประจำท้องถิ่น เนื่องในโอกาสเทศกาลเดือนรอมฎอนค่ะ ที่ศาลาประชาคม อำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาส พลโทสารติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่ 4 ในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 เป็นประธานในพิธีและมอบรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดซุ้มประตู ปิตูคีรบาล และการประกวดการแต่งกายชุดมาลายูประจำถิ่น ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ห้วงเดือนรอมฎอน ที่จัดขึ้นโดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 46 ร่วมกับอำเภอรือเสาะได้จัดขึ้นค่ะ เพื่อเป็นการสนับสนุนการแสดงออกถึงความเป็นอัตลักษณ์และการรักษาวัฒนธรรมท้องถิ่นของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายมาลายูในพื้นที่อย่างสร้างสรรค์ สื่อให้เห็นถึงความสวยงามของการแต่งกาย รวมไปถึงความสวยงามของสิ่งปลูกสร้าง ที่ผสมผสานศิลปะวัฒนธรรม ที่มีความสำคัญเชิงอัตลักษณ์ของพี่น้องมุสลิมในพื้นที่ชายแดนใต้ สืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่น และถือเป็นประเพณีที่ปฏิบัติกันมาอย่างยาวนานในช่วงเดือนรอมฎอน สำหรับกิจกรรมประกวดซุ้มประตูปิตูคีรบาล มีชุมชนเข้าร่วมการประกวดจำนวน 9 ตำบล รวม 71 ซุ้ม ขณะเดียวกันนะคะ แม่ทัพภาคที่ 4 ยังได้กล่าวชื่นชมภาพความสวยงามของการแต่งกาย ด้วยอัตลักษณ์มาลายูของพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสที่มีความสวยงามเป็นอย่างมากค่ะ
ใครๆ ก็มักถามผมเสมอว่าทำไมผมถึงอยากเป็นนักเรียนนายสิบทหารบก เพราะผม อยากสวมเครื่องแบบเท่ๆ เครื่องแบบที่บ่งบอกถึงความเป็นลูกผู้ชาย เครื่องแบบ ที่ผมจะได้ใส่ทำการฝึก เพื่อนำทักษะที่ได้ ไปใช้ปกป้องประเทศชาติในอนาคต เครื่องแบบ ที่ผมจะได้ใส่ เพื่อฝึกความมีระเบียบวินัย และฝึกทักษะความเป็นผู้นำ เครื่องแบบ ที่จะสอนให้ผม ได้รู้จักกับการเป็นผู้ให้ และเสียสละเพื่อส่วนรวม มาวันนี้ วันที่ผมทำตามความฝันได้สำเร็จ เครื่องแบบที่มีเกียรติเป็นสิ่งที่คอยย้ำเตือนผมอยู่เสมอ ว่าผมจะต้องเป็นกำลังพลหลักของกองทัพบก ในการปกป้องสถาบันหลักของชาติในอนาคต และเครื่องหมายดอกจันเป็นสัญลักษณ์ที่ทำให้ผมระลึกอยู่เสมอว่าผมคือ นักเรียนนายสิบทหารบก
จากขุนเขาท้องฟ้าทะเลต้นไม้ ทุ่งท้องนาบ้านเรือนของไทย มุ่งรักษาป้องกันให้มั่นคงไว้ ปกป้องไทยคือหน้าที่เรา เกียรติศักดิ์ศรีของเราคือชาติศาสนา ที่มหากษัตริย์ราชาไทย เพื่อชาติพระภักดี ยิ่งชีพเอาไว้ อยู่ในใจพวกเราทุกคน หากไกลกันขอเธอจงอย่าหวั่นไหว จะไกลเท่าไรไม่ทำให้ใจแปรผัน เรานักเรียนนายสิบ ทหารบกทุกวัน จะเอาเกียรตินั้นปกป้องพื้นไทย
นักเรียนนายสิบกล่าวคำปฏิญาณ เพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และประชาชน
และที่สำคัญที่สุด นี่คือเครื่องแบบ ที่ทำให้แม่ของผม ภาคภูมิใจ ผมภูมิใจที่ได้เป็นนักเรียนนายสิบทหารบก
เมื่อใดก็ตามนะคะที่ประชาชนประสบกับภัยพิบัติต่างๆค่ะหน่วยทหารของกองทัพบกได้บูรณาการความร่วมมือร่วมกับทุกภาคส่วนเข้าให้การช่วยเหลือในทันทีนะคะรวมถึงประชาชนกลุ่มเปราะบางก็เช่นเดียวกันค่ะหน่วยทหารได้ดำรงการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องซึ่งก็เป็นไปตามเจตนารมณ์ของผู้บัญชาการทหารบกในการปกป้องประชาค่ะ พลตรีคณิศรอาสมะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 38 พร้อมด้วยนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดน่านได้นำหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดน่านและกำลังพลของมณฑลทหารบกที่ 38 พร้อมด้วยชุดแพทย์เดินเท้าจากโรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์ลงพื้นที่มอบสิ่งของอุปโภคบริโภคบริการทางการแพทย์ให้กับประชาชนที่ประสบเหตุวาตภัยจำนวน2ครอบครัวและผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์อีกจำนวน2ครอบครัวในพื้นที่อำเภอเมืองน่านและอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านค่ะ โดยผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 38 ได้เยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวหญิงไทยอายุ 53 ปีซึ่งมีอาการหูตึงและที่พักอาศัยประสบเหตุวาตภัยบ้านเรือนเสียหายส่วนอีกครอบครัวนะคะเป็นหญิงไทยอายุ 73 ปีมีโรคประจำตัวความดันโลหิตสูงเบาหวานไขมันในเลือดสูงไทรอยด์และมีที่พักอาศัยประสบเหตุวาตภัยเช่นเดียวกันค่ะทำให้บ้านเรือนเสียหายจนมีภาวะเครียดนอนไม่หลับเนื่องจากว่าประสบเหตุดังกล่าว ขณะเดียวกันนะคะคณะยังได้เดินทางไปเยี่ยมผู้ป่วยชายอายุ 16 ปีที่พิการทางการเคลื่อนไหวตั้งแต่กำเนิดมีภาวะสมองโตเป็นผู้ป่วยในพระราชานุเคราะห์อาศัยอยู่กับมารดาและคุณตาอายุ 89 ปีค่ะซึ่งป่วยติดเตียงจากภาวะเส้นเลือดในสมองตีบ นอกจากนี้ยังมีผู้ป่วยเป็นหญิงอายุ 67 ปีมีโรคประจำตัวเป็นโรคหัวใจและพิการทางการเคลื่อนไหวจากภาวะติดเชื้อในร่างกายอ่อนแรงซีกขวาเป็นผู้ป่วยในพระราชานุเคราะห์อีกด้วย ในการนี้ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 38 ได้มอบของอุปโภคบริโภคถุงยางชีพข้าวสารอาหารแห้งผักปลอดสารพิษเมล็ดพันธุ์ผักจากโครงการทหารพันธุ์ดีน่านผ้าห่มกันหนาวหน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์ล้างมือพระราชทานให้กับผู้ประสบเหตุวาตภัยและประชาชนกลุ่มเปราะบางในพื้นที่ดังกล่าวอีกด้วย ส่วนพันเอกบรรจง คะวงดอนรองเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ 32 วิทยากรจิตอาสา 904 ร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดลำปางชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่ 32 จิตอาสามณฑลทหารบกที่ 32 และประชาชนจิตอาสาเข้าพบปะเยี่ยมเยือนให้กำลังใจมอบถุงยางชีพน้ำดื่มยาสามัญประจำบ้านขั้นพื้นฐานให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบางบ้านหนองหน้าจำนวน4รายซึ่งเป็นผู้พิการทางสายตาผู้พิการหลังค่อมผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงค่ะ พร้อมทั้งยังจัดชุดหมอเดินเท้าทำการตรวจสุขภาพเบื้องต้นและให้คำแนะนำต่อการรักษาสุขภาพในสภาพอากาศที่ร้อนจัดและรณรงค์ร่วมกันงดการเผาเพื่อปฏิบัติการตามมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันของจังหวัดลำปางณบ้านหนองห้าตำบลพระบาทอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปาง ทางด้านกองพันทหารม้าที่ 12 กองพลทหารม้าที่ 1 จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานร่วมกับหน่วยงานและประชาชนในพื้นที่ร่วมดำเนินการสร้างอาคารเรียนและกำแพงให้กับโรงเรียนบ้านห้วยขอนที่ได้รับผลกระทบจากไฟไหม้อาคารเรียนทั้งหลังโดยขณะนี้นะคะดำเนินการไปแล้วประมาณ 65% ณ โรงเรียนบ้านห้วยขอนตำบลห้วยไม้อำเภอ2จังหวัดแพร่ค่ะ มาดูอีกหนึ่งกิจกรรมของกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 8 กันบ้างค่ะ กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 8 อำเภอเมืองจังหวัดเลยก็ทำพิธีประดับเครื่องหมายยศ10 ตรีกองประจำการรุ่นปีพุทธศักราช 2566 และมอบใบประกาศเกียรติคุณผู้มีผลการฝึกดีเยี่ยมก่อนที่จะกระทำพิธีปิดการฝึกเพื่อเป็นเกียรติประวัติแก่ทหารกองประจำการและสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ขับเคลื่อนภารกิจของหน่วยตามนโยบายของกองทัพบกต่อไป สหรัฐอเมริกานะคะได้ส่งเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Nimitz ซึ่งถือว่าเป็นเรือรบที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะมาร่วมเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยและสหรัฐที่มีมาอย่างยาวนานกว่า 190 ปี ติดตามได้พร้อมกันนะคะจากรายงานพิเศษจากคุณวชิราพรเทาทิพย์ค่ะ
เป็นระยะเวลากว่า 2 ปีค่ะ ที่เรือบรรทุกเครื่องบิน USS Nimitz ไม่ได้เดินทางมาเยือนประเทศไทยเนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 ที่ผ่านมา แต่ในปีนี้ค่ะ 2566 เนื่องด้วยโอกาสครบรอบความสัมพันธ์ทางการทูตสหรัฐไทยครบรอบ 190 ปี ก็ได้เดินทางมาจอดเทียบเรือนะคะ ที่ท่าเทียบเรือแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีค่ะ ก็นับว่าเป็นโอกาสอันดีนะคะ ในการกระชับความสัมพันธ์ ทั้งยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในประเทศอีกด้วย
เรือบรรทุกเครื่องบิน USS Nimitz หนึ่งในกองเรือบรรทุกเครื่องบินโจมตีที่ 11 กองกำลังทางทะเลภายใต้ผู้บัญชาการกำลังรบ มีศักยภาพด้านการควบคุมทะเล การโจมตีเป้าหมายหลายประเภท ปฏิบัติการความมั่นคงทางทะเล การช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและการบรรเทาสาธารณภัย รวมถึงการฝึกร่วมและผสมในพื้นที่ปฏิบัติการต่างๆ ตลอดจนผดุงไว้ซึ่งประโยชน์ของสหรัฐอเมริกาและชาติภาคีทั่วโลกมีฝูงบินประจำเรือบรรทุกเครื่องบินที่ 17 ประกอบด้วย อากาศยานต่างๆ ใน 9 กองบินอาทิ เครื่องบินขับไล่ FA-18EF Super Hornet เครื่องบินโจมตีทางอิเล็กทรอนิกส์ EA-18G Growler เครื่องบินบังคับบัญชาและควบคุมทางอากาศ E-24 Hawkeye เฮลิคอปเตอร์ MH-60RS Seahawk เครื่องบินลำเลียง C-2A Greyhound โดยโฆษกประจำเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Nimitz เปิดเผยว่าการเดินทางเยือนประเทศไทยในครั้งนี้เป็นโอกาสอันดีที่ได้เสริมสร้างความร่วมมือด้านความมั่นคงระหว่างสหรัฐไทย และเพื่อฉลองวาระครบรอบ 190 ปีแห่งความสัมพันธ์ทางการทูตสหรัฐไทย
This deployment has been great. So I talked about it earlier, how it's the first deployment since COVID. So it's given a lot of people the opportunity to see the world for the first time, which has been great for morale on the ship. And every country we've been to has been so welcoming and inviting that it's been very enjoyable.
นอกจากนี้ยังมีเรือสหรัฐอีก 3 ลำจอดเทียบท่าอยู่ที่ท่าเรือจุกเสม็ดการท่าเรือสัตหีบฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรีประกอบด้วย USS Bunker Hill USS Decatur USS Wayne E. Meyer สำหรับการเดินทางเยือนของกองทัพสหรัฐในครั้งนี้ถือเป็นการสานสัมพันธ์อันดีที่มีมาอย่างยาวนานระหว่างกองทัพเรือสหรัฐและกองทัพเรือไทยขณะเดียวกันยังเป็นการเปิดโอกาสให้ทหารเรือสหรัฐได้เรียนรู้และสัมผัสถึงวัฒนธรรมท้องถิ่นอันสวยงามของไทยผ่านมุมมองต่างๆอีกด้วย อย่างไรก็ตามการเดินทางเยือนของกองทัพเรือสหรัฐในครั้งนี้ยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี
ก็ดีครับก็เป็นช่วยการกระตุ้นเศรษฐกิจในภาคธุรกิจที่ค้าย่อยนะครับค้าย่อยแล้วก็การท่องเที่ยวนะครับ
แล้วมันช่วยเราได้เยอะไหมพี่
ก็เยอะครับก็นานๆจะเข้ามา ครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ไม่ค่อยได้แจกงานบ่อยๆ
ค่ะ
ครับผม
ถือว่าดีเลยนะคะ
ดีครับ
มีลูกค้าเข้าทุกวันเนาะ
ก็ดีเข้าทุกวันครับตั้งแต่เช้าถึงดึก
มันโอเคครับ อ่า อ๋อใช่ครับช่วยครับช่วยได้เยอะช่วยได้เยอะ ตั้งแต่โควิดที่ผ่านมาเราไม่มีอะไรเลยแต่ตอนนี้โอเคครับใช้ได้เลยครับครั้งนั้นที่คอปลาโคก็ครั้งหนึ่งก็โอเคแล้วที่ผ่านมาอันนี้อีก อันนี้ประชากรเขาเยอะ โอเค เรื่องราคาเรื่องอะไรเขา กับอาหารไทยเขาไม่ซีเรียสเขาไม่เครียด เขาถือว่า อาหารบนเรือกับอาหารไทยเขาอย่างนี้มัน fresh มันสดสดใหม่ๆมันเลยทำให้ครับก็ใช่ครับ happy ครับ happy happy ทุกคนนะครับทุกร้านครับ
ทั้งนี้ประเทศไทยถือเป็นพันธมิตรที่เก่าแก่ที่สุดของสหรัฐด้วยมิตรภาพที่มีมาอย่างยาวนานร่วม2 ศตวรรษผ่านความร่วมมือด้านต่างๆทำให้ทั้งสองประเทศมีความใกล้ชิดกันจนเกิดเป็นมิตรภาพที่ดีมาจนถึงทุกวันนี้ทีมข่าวทหารททบ 5 รายงาน
วันนี้ในอดีต 3 พฤษภาคม ร่วมรำลึกเหตุการณ์และเทิดทูนเรื่องราวสำคัญทางประวัติศาสตร์กับรายการ We Are Soldier ค่ะ3 พฤษภาคม พุทธศักราช 2490 วันนี้ในอดีต รัฐธรรมนูญแห่งญี่ปุ่นถูกตราขึ้น ซึ่งเป็นกฎหมายพื้นฐานของประเทศญี่ปุ่น เป็นรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของประเทศญี่ปุ่นยุคหลังสงคราม และเป็นรัฐธรรมนูญกำหนดระบอบการปกครองแบบรัฐสภา และรับประกันสิทธิพื้นฐาน โดยรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะร่างขึ้นภายใต้การยึดครองของฝ่ายสัมพันธมิตรในห้วงหลังสงครามโลกครั้งที่2และตั้งใจแทนที่ระบบแสนยานิยมและระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เดิมของประเทศญี่ปุ่นด้วยประชาธิปไตยเสรีนิยมรูปแบบหนึ่งปัจจุบันเป็นรัฐธรรมนูญที่แก้ไขยากและต่อมาไม่มีการแก้ไขเพิ่มเติมใดๆนับแต่มีมติเห็นชอบ 3 พฤษภาคม พุทธศักราช 2534 วันนี้ในอดีต องค์การยูเนสโกได้เสนอให้สมัชชาใหญ่แห่งองค์การสหประชาชาติประกาศให้วันที่ 3 พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันเสรีภาพสื่อมวลชนโลกเพื่อย้ำเจตนารมณ์และหลักการที่เป็นพื้นฐานของเสรีภาพสื่อมวลชนทั่วโลกคือเสรีภาพในการคิดและการแสดงออกเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้เสนอข้อเท็จจริงโดยเสรีและปลอดภัยเพราะในระยะหลังๆนักข่าวที่ลงพื้นที่ภาคสนามได้มีจำนวนผู้เสียชีวิตถูกจับเป็นตัวประกันและถูกจับกุมเพิ่มมากขึ้นต่อมาจึงได้ถือเอาวันที่ 3 พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันเสรีภาพสื่อมวลชนโลก 3 พฤษภาคม 2512 วันนี้ในอดีตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีเปิดคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลณถนนพระราม 6 3 พฤษภาคม 2562 วันนี้ในอดีตพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 ทรงนมัสการพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรณวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ทรงนมัสการพระรัตนตรัยณพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิณหอพระธาตุมณเฑียรทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติโดยเสด็จด้วย หมดเวลาของรายการ VR Soldier แล้วนะคะรายการข่าวต่อไปรับชมข่าวในพระสำนักวันนี้ดิฉันกนณัฐพรนิพัฒน์กุลและทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ